สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อร่อยพุงนะครับวันนี้เราจะมาทำนี่นะครับ หมูกระดูกอ่อนนะครับหรือว่ากระดูกเอ็นแก้วนะครับผม เราก็จะมาทำหมูอบตะไคร้ นะครับพริกไทยดำนะ แล้วก็ ใส่ใบมะกรูดด้วยให้หอมนะครับเราก็จะมาใช้สูตรแบบ คล้ายๆกับไก่ใต้น้ำนะครับเราก็จะใช้หม้อนึ่งนะครับวันนี้โอเคเราซื้อหมูมานะครับผม นี่นะครับ6 ขีดนะครับ ล้างหม้อให้สะอาดนะใส่ไปในหม้อเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ มาตำ นะครับ เครื่องกันนะเราใช้พริกแดงจินดานะครับผม5 เม็ดนะครับ 5-6 เม็ดแล้วก็ พริกขี้หนูสวนนะครับ15 เม็ดเนาะก็ ตำไปก่อนนะไม่ต้องให้ละเอียดมากนะครับ บุบแค่พอแตกนะครับ แค่นี้พอนะครับถ้าใคร ทานเผ็ดมากใส่เพิ่มไปอีกก็ได้นะครับ ถ้าไม่ชอบ พริกสดนะครับเปลี่ยนเป็นพริกแห้งได้ไม่ว่ากัน นี่นะครับเสร็จแล้วก็ ใบมะกรูดไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปใส่ทีหลังนะครับ ใส่ เอาพริกไทยดำนะครับลงมาตำก่อนนะฮะ1 ช้อน 1 ช้อนครึ่งนะครับ พริกไทยดำก็ ตำแบบว่าไม่ต้องละเอียดมากนะเอาเกือบก็พอนะ นี่นะครับ ระดับประมาณนี้พอแล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปนะครับ ตะไคร้นี้เราหั่นไปแล้วนะครับ1 2 3 4 5 ช้อนโต๊ะพูนๆนะครับตะไคร้ ใส่เยอะๆหน่อยเพราะว่ามันเป็น หมูอบตะไคร้นะครับผม ยิ่งใส่เยอะก็ยิ่งหอมนะครับกลิ่นตะไคร้กับพริกไทยดำนะครับเข้ากันมากๆ อย่างที่บอกนะครับว่าเราจะไม่ได้ตำให้ละเอียดมากนะครับ ตำให้ตะไคร้มันแตกให้ น้ำมันหอมระเหยมันออกนะครับ พอแล้วนะครับผมแล้วก็ ใช้ตัวช่วยนะครับ ซุปก้อนนะฮะสัก ครึ่งก้อนหรือว่าจะเป็น ผงปรุงรสก็ได้นะครับผม สักครึ่งช้อนชานะครับ นะครับเรียบร้อยแล้ว ตักใส่เลยนะ โอเค แล้วก็ใส่ เกลือป่นนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ไม่เยอะประมาณครึ่งช้อนชาเหมือนกัน แล้วก็ น้ำมันหอยนะครับ 1 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำล้างครกนะครับ สักหน่อยนะครับ สัก1ถ้วยเล็ก ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะครับ 3-4 แล้วแต่ เนี่ยแล้วก็ใส่ ไป นะครับ เห็นไหม หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็ คนให้เข้ากันนะครับ ที่เราใส่น้ำลงไปเนี่ยเพื่อให้ ก้นหม้อมันไม่แห้งนะครับเวลาเรา เอาไปตั้งไฟอบอะไรเงี้ยนะ ก้นหม้อจะได้ไม่ไหม้นะครับ แล้วก็ให้น้ำมันคลุกคลิกด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะได้น้ำจากน้ำข้างบนที่มันหยดลง อีกส่วนหนึ่งนะครับผม ใบมะกรูดนะใส่ไปก่อน นิดนึงนะครับส่วนหนึ่ง เดี๋ยวก่อนจะขึ้นก็ใส่อีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่นะครับหน้าตา โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตั้งหม้อกันเลยนะครับนี่นะครับเราทำเหมือนไก่ใต้น้ำนะครับตั้งเสร็จก็ เอาน้ำใส่ชามนะครับสแตนเลสนะฮะแล้วก็เอาน้ำใส่ข้างบนเดี๋ยวรอให้ น้ำข้างบนมันเริ่มร้อนนะครับเราก็เปลี่ยนน้ำนะครับ กระดูกพวกกระดูกอ่อนอะไรเงี้ยมันหมูจะได้นุ่มนะครับเราก็อบไปนะครับ ก็สักประมาณ 3-5 น้ำนะครับแล้วแต่ว่าเราชอบความนุ่มระดับไหนเนาะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ นี่นะครับลองสังเกตดูว่าพอเริ่มมีฟองอากาศเหมือนน้ำมันจะเดือดนะครับผมหรือว่ามีควันขึ้นนะครับ เราก็พอนะครับก็เปลี่ยนน้ำนะครับผม เดี๋ยวเรายกไปเปลี่ยนน้ำแล้วก็ มาใส่ใหม่นะครับเอาน้ำข้างบนนี้ออกนะฮะ ทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับสัก 3-4 น้ำนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นะครับ โอเคเดี๋ยว ครบ4น้ำแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรอบนี้เราจะทำสัก4น้ำแล้วเพราะเราอยากให้กระดูกมันอ่อนหน่อยนะครับ นี่นะครับครบ4น้ำแล้วนะครับ เราก็จะเอา น้ำไปเทนะฮะเดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับว่า รสชาติแล้วก็หมูมันจะนุ่มได้ที่หรือยังนะครับ นะครับ เห็นไหมครับว่าข้างในนี้มีน้ำแบบ โอ้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าน้ำมาจากที่มันโดนควบแน่นนะครับ แล้วน้ำมันก็หยดลงมานะครับผม เดี๋ยวเราชิมรสชาติครับ ชิมหมดด้วยหนึ่งชิ้น กลิ่นหอมมาก แต่ว่ายังร้อนอยู่นะครับ ปิดแก๊สแล้วนะครับผม หมูนุ่ม หอมอร่อย นะครับ ชิมน้ำหน่อย แซ่บ เดี๋ยวเรา นี่นะครับ ก่อนเอาขึ้นเราก็ใส่ชีใบมะกรูด ใส่ไป นะครับ แล้วก็ เพิ่มน้ำปลาไปหน่อยนะครับ สักครึ่งช้อนนะ เศษ2 ส่วน 3นะครับผม เพราะว่าเราว่ามันอ่อนเค็มไปนิดนึง แต่ว่ารสชาติดีมาก หอมมากนะครับ หอมและก็หมูนุ่ม นี่นะครับ คนอีกทีหนึ่งแล้วก็ ตักเสิร์ฟ ใส่จานนะครับผม เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวเรา ตักใส่จานแล้วเราให้ดูใกล้ๆดีกว่านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานให้ดูนะครับผม เห็นไหมฮะหน้าตา น่ารับประทานขนาดไหน กลิ่นตะไคร้กับกลิ่นพริกไทยดำนี้แบบเตะจมูกมาก แล้วหมูก็นุ่มมากนะครับอันนี้ บอกเลยว่าไม่ได้โม้ นะของจริง แล้วก็เมนูนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดของเรานะครับที่ น่าจะทำกินบ่อยๆต่อจากนี้ไปนะครับโอเคถ้าใครชอบนะครับอยากลองว่ามันอร่อยหอมฟินขนาดไหนนุ่มขนาดไหนนะครับลองไปทำดูนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าไปทำมาแล้วอร่อยนะครับอย่าลืม กลับมาคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ